วันคริสต์มาสปีนี้เรามาที่ kiyomizuonzenandglamping กันค่ะ พื้นที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะ พื้นที่โล่งกว้างบรรยากาศดีมากเลยพอเดินเข้ามาบริเวณนี้ทางด้านขวาจะเป็นร้านอาหาร ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นคาเฟ่นะคะทุกคน ทางเข้าที่เราเดินเข้ามาก็จะมีน้องกระต่ายนะคะ แล้วก็ปลาคาร์ฟสามารถซื้ออาหารแจกให้น้องๆกินได้เลย ส่วนเข้ามาทางด้านในเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีส่วนโซนของเล่นของเด็กๆด้วยค่ะ
มีน้องอยู่ข้างบนด้วยแหละ
น้องๆขึ้นไปทำอะไรครับ
เล่นอะไรเลยอยู่
อ๋อ สนุกไหม
ขึ้นมาหน้า กลัวดาวหัวทิ่ม
หรอ ก็เลยให้พี่เลลงมาก่อนเหรอครับ เออดีแล้วน้องๆกล้าลงมาไหมเนี่ย ไม่กล้าหรอ แล้วลองน้องๆลงมากับ
ให้พี่พินมา
อ๋อให้พี่ฟินลงมากับน้องๆเหรอคะ
ว้า
เฮ้ยน้องๆจะลงมาแล้วลงมากับเจ๊เจ๊แล้วโอ้เรียบร้อยเก่งมาก พี่เลกำลังลงมาเดี๋ยวเราดูนะว้าวโอ้ยหมุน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 หัวไหม หมุนหัวเลยใช่ไหมอันนี้ใครอ่ะ น้องๆเหรอ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบูธอาหารนะคะ ที่เราสามารถเดินมาแลกคูปอง แล้วก็ไปซื้ออาหารตามบูธต่างๆได้เลย มีถึง 30 ร้านเลยนะคะ
มาม่าเป็นสวรรค์เลย
ส่วนพี่เลก็ขอชักภาพซะหน่อยโอ้นี่คืออาหารที่เรา
กิน
ถูกต้อง
กันกับเพิร์
ซันตาคลอสใช่ นี่คือบริเวณที่เรามากินมันเขาจะจัดเป็นโซนแคมปิ้งแล้วก็มาถึงโซนที่เด็กๆรอคอยค่ะ
กันกับกัน
เป็นโซนคริสต์มาสนะ ผู้ใหญ่เสียคนละ 200 บาท เด็กสูงไม่ถึง 120 เซนติเมตรเข้าฟรีจ้า แรกที่เด็กๆเข้าไปอันนี้คือบ้านหิมะนะคะ ตกแต่งสวยมากเลย มีซานตาคลอสอยู่ตรงกลางด้านในด้วยนะ เล่นกันใหญ่เลยค่ะ ที่เห็นนี้เหมือนจะเป็นทรายสีขาวๆนะคะ แต่ด้วยความที่อยู่ในบ้านก็จะมีอุณหภูมิที่แบบจับขึ้นมาแล้วเย็นๆมือหน่อย และที่
ขอเอามีเสียงหน่อย
ปุยๆก็คือสำลีนะทุกคน ข้างในก็จะตกแต่งให้เรามีโซนได้ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ นี่เจ้ากวางน้อยปุ้งปิ้ง บัตรค่าเข้านะคะ สามารถเลือกมาเล่นของเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งในโซนคริสต์มาสก็ได้ จะเป็นชิงช้าสวรรค์หรือจะเป็นม้าหมุนก็ได้นะคะ อันนี้เด็กๆเลือกขึ้นชิงช้าสวรรค์กันค่ะ ดูเจ้าทะเลบอกใจเต้นแรงมาก แล้วก็ดูไปถึงหนังกลางแปลงตรงกลางลานตรงกลางทุ่งตรงนั้นเลย แต่ก็ชอบนะคะ เด็กๆสนุกกันมากเลย ดูสภาพ ซานตาคลอสตัวใหญ่มากเลยทุกคนบรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นขบวนพาเหรดพี่ๆตุ๊กตานะคะ เต้นกันเก่งจริงๆ เต้นกันอยู่ครึ่งชั่วโมงได้ ดึงดึงดึงเต้นกันใหญ่เต้นกันใหญ่อ้าวดึงดึงดึงเต้นกันใหญ่เต้นกันใหญ่อ้าว เจ้าน้องก็เดินพาชมบริเวณรอบๆค่ะแหมมีตุ๊กตาซานตาคลอสหัวใหญ่น่ารักมาก นี่พี่เพนกวินบ๊ายบาย คือบรรยากาศค่อนข้างดี มีปล่อยหิมะปลอมนะคะ เป็นทุกๆชั่วโมงเลยสำหรับวันคริสต์มาสที่ผ่านมานะ นี่ก็จะเป็นโซนม้าหมุน น่าเล่นมากเลยอะค่ะ บริเวณมุมต่างๆ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศค่อนข้างดี ในขณะที่ข้างบนเขาก็พยายามปล่อยหิมะปลอมลงมา เดี๋ยวทุกคนสังเกตข้างล่างนะคะ ก็จะมีเด็กคุกอยู่กับทรายข้างล่างดูสภาพ กางเกงรองเท้าไม่เหลืออะไรแล้วค่ะทุกคน สนุกเหลือเกิน เอาหิมะตกถึงมือไหม เข้าจมูกไปที คนพี่ก็วิ่งไม่หยุดเด็กๆสนุกกันมากเลยค่ะ ตอน 1 ทุ่มครึ่งจะมีซานตาคลอสตัวเป็นๆเลยนะทุกคน แต่เสียดายที่เราอยู่ไม่ถึงค่ะ แต่จะมีถึงวันที่ 27 ธันวานะคะ ปีใหม่นี้ใครอยากมาหามุมถ่ายรูปดีๆ มีกิจกรรมที่ให้ทำมากมาย หิมะตกที่สระบุรีมา kiyomizuonzenandglamping ค่ะ